วิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนทองไหลจ่อรับ หนึ่งแปดเก้าห้า ถ้าหลุดตรงนี้เจออีกที หนึ่งแปดแปดสี่ ย้ำถ้าหลุด แปดสี่ เจออีกที หนึ่งแปดเจ็ดสาม ได้นะจ๊ะ อุ๊ นิดเดียวนิดเดียว DXY ตอนเนี้ยเขาพยายามทำไฮต่อด้วย ไปครับเพื่อนๆไปว่ากันที่เรื่องของแนวรับแนวต้านสำคัญของทองคำประจำวันนี้กันก่อนนะครับ ขอไปดูฝั่งแนวรับนะครับ ตอนนี้แนวรับที่ราคาทองคำกำลังไหลจ่อเลย ตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ย หนึ่งแปดเก้าห้า พอดีพอดีนี่คือ หนึ่ง แนวรับสำคัญนะครับ โซน หนึ่งแปดเก้าห้า ถัดไปจากตรงนี้จะเป็นโซน หนึ่งแปดแปดสี่ นะครับ ซึ่ง หนึ่งแปดแปดสี่ เนี่ยเป็นโลเดิมนะครับ เป็นโลเดิมและเป็นแนวรับเดิมก็จริงนะเนี่ย แต่ผมคิดว่า ไม่แน่ใจว่าจะรับอยู่หรือไม่ ผมก็เลยกะว่าจุดที่ราคาน่าจะลงมาถึงและสวิงขึ้นได้คือโซน หนึ่งแปดเจ็ดสี่ นะครับ คิดว่านี่คือ สาม แนวรับสำคัญของทองคำประจำวันนี้นะครับ หนึ่งแปดเก้าห้า หนึ่งแปดแปดสี่ และ หนึ่งแปดเจ็ดสี่ นะครับ ไปดูฝั่งของแนวต้านกันบ้างนะครับ ฝั่งแนวต้านตอนนี้เนี่ย ราคาที่ไหลหลุดลงมาเรื่อยๆเป็นขั้นกระไดสังเกตนะครับ ค่อยๆไหลลงตัดไหลลงตัดไหลลงเนี่ย ตอนนี้ต้านแรกเลยนะครับ คือโซน หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ตรงนี้นะครับ นี่คือต้านที่หนึ่งนะครับ ต้านที่สองคือโซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เอาต้านใหญ่ๆนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตรงนี้นะครับ และโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นี่คือสามแนวต้านใหญ่ ซึ่งจะมีแนวต้านยิบย่อยนะครับ โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับ โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ นี่คือแนวต้านยิบย่อยที่มันมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นและขึ้นไปถึงได้ ติดตรงไหนตรงนั้น และอาจจะลงจากต้านเล็กต้านใหญ่ก็ได้ แต่นี่คือ remark สามจุดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นี่คือสามแนวต้านใหญ่ นะครับ ประมาณนี้สำหรับแนวรับแนวต้านของทองคำประจำวันนี้นะครับ ถัดมาเราไปดูในส่วนของคนที่มีออเดอร์มาบ้างนะครับ คนที่มีออเดอร์ buy มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซน หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เมื่อคืนนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เมื่อตอนเที่ยงของเมื่อวานนะครับ สาม ราคานี้นะครับ สาม ราคานี้โซนนี้ทั้งหมดเนี่ย ถามว่าลุ้นที่จะ rebound ขึ้นไปถึงได้บ้างไหม หนึ่งแปดเก้าห้า ตรงนี้เป็นแนวรับที่สำคัญมากอีกหนึ่งจุดแล้วนะครับ ผมไม่ได้มอง หนึ่งแปดแปดสี่ เป็นแนวรับสำคัญเพราะเป็น low เดิมนะ ผมกลับมองตรงนี้นะครับ หนึ่งแปดเก้าห้า ตรงนี้แหละ ถ้าตรงนี้รับไม่อยู่ หนึ่งแปดแปดสี่ ผมคิดว่าก็รับไม่อยู่เช่นกันนะครับ อาจจะเจอกันอีกทีคือ หนึ่งแปดเจ็ดสี่ หนึ่งแปดเจ็ดสาม เลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ เป็นจุดหนึ่งที่ต้องลุ้นเฮือกใหญ่ๆ ลุ้นเฮือกใหญ่ๆเลยนะสำหรับคนที่จะลุ้นให้มัน rebound ขึ้นไปแรงๆ ติดดอยอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ เอาสามกรอบนี้ก่อน หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่พันเก้าร้อยห้า หนึ่พันเก้าร้อยสิบ หนึ่พันเก้าร้อยสิบห้า นะครับ สามกรอบตรงนี้ ยังสามารถหลุดรอดได้ ต้องบอกแบบนั้นนะ ยังสามารถอยู่แต่เพียงแต่ว่าลุ้นทีละต้านนะครับ ตอนนี้ ถ้าเขาขึ้นมาเนี่ย ต้องให้เขาเบรกคืน หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ เมื่อคืนจำได้ไหมก่อนจบไลฟ์ผมบอกว่า ขึ้นอย่างเก่งคืนนั้นน่ะก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ แต่ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ให้มันผ่านให้ได้ก่อน มันยังไม่ผ่านเลย มาจนถึงเมื่อตอนสายๆวันนี้ช่วง เก้าโมง สิบโมงที่มันขึ้นมาเนี่ย มันก็ยังไปไม่รอดยังไม่ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสาม หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ยังไม่ผ่าน แล้วไหลลงมา แต่ตอนเนี้ย ลงมาจ่อแนวรับ หนึ่งแปดเก้าห้า แล้ว ถ้า หนึ่งแปดเก้าห้า ตรงเนี้ยสามารถประคับประคองรับอยู่ได้ ขึ้นมาอีกทีรอบนี้ผมว่ามันจะผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ตรงเนี้ย และมันมีสิทธิ์จะขึ้นมาหาโซนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับ ชิดแนว trend line ชิดแนวต้านเดิมที่มันตัดราคาลงมา ที่มัน breakout ลงมา มีสิทธิ์จะ rebound ได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ได้นะครับ แล้วถ้าผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ได้แน่นอนว่าเจออีกหนึ่งต้านใหญ่ตรงนี้แน่ๆ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ มีสิทธิ์จะเห็นได้ ดังนั้นกรอบประมาณ ยี่สิบ เหรียญตรงเนี้ย มันยังสามารถได้ลุ้นทั้งหมดนะครับ ได้ลุ้น ได้ลุ้น rebound ถึงทั้งหมดนะครับ แต่ถ้า หนึ่งแปดเก้าห้า ตรงนี้มันรับไม่อยู่ อืม ผมว่า หนึ่งแปดแปดสี่ ก็อย่าเพิ่ง buy นะ รอบเนี้ยนะครับ อาจจะไหลไปหา หนึ่งแปดเจ็ดสาม ได้ค่อยไป buy กับโซนนั้นนะครับ นี่คือในฝั่งของคนที่มีออเดอร์ buy มานะครับ ส่วนคนที่ถือ sell มานะครับ หรือ sell เมื่อเช้ายังถือ sell อยู่ ไม่ว่าจะ sell โซน สี่สิบ ไม่ว่าจะ sell โซน สามสิบ ไม่ว่าจะ sell โซน สิบห้า ไม่ว่าจะ sell เมื่อเช้า หนึ่งพันเก้าร้อยสาม กรอบนี้ทั้งหมดที่เห็นนะมันเป็นขั้นกระไดลงมาเลยเห็นไหมไหลลงมาเลยแบบนี้นะครับ เอาแค่กรอบตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ต้องไปว่ากันถึงอดีตการที่ผ่านๆมาแล้วนะที่ยัง sell สูงกว่านี้นะครับ เอากรอบเนี้ยอย่างที่บอกก็ยังตอนนี้ย้ำคำเดิมว่า จุดแตกหัก อยู่ที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตรงนี้แนว trend line เส้นนี้นะครับ ว่าถ้าเบรก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ และแนวต้านตรงนี้ได้โอกาสจะไปหา สี่สิบ มีสิทธิ์เกิดขึ้นมากๆ ดังนั้น ออเดอร์ที่อยู่โซนนี้ยังไม่ปลอดภัยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ตรงเนี้ยยังไม่ปลอดภัย เพราะถ้าเกิดมันเบรกขึ้นมานิดเดียวอ่ะมัน มันสามารถขึ้นมาแตะตรงนี้ได้เลยแบบง่ายๆ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดังนั้น สอง ออเดอร์ตรงนี้ยังไม่ปลอดภัย ณ วันนี้นะครับยังไม่ปลอดภัย ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ โดยที่เป้าแรกของคนที่ถือ sell เลยก็คือห้ามผ่านตรงนี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ห้ามให้เขาเบรกราคาขึ้นเด็ดขาดสำหรับคนที่ถือ sell อยู่ เพราะถ้ามันเบรกผ่านได้โอกาสไป หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึงได้หมดเช่นกัน มีโอกาสถึงได้หมดเช่นกันนะครับ ส่วนคนที่ sell สูงๆอยู่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ พวกเนี้ย point break สำคัญคือ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ตรงนี้นะครับ trend line เส้นนี้ และแย่สุดก็คือเส้นนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ ห้ามผ่าน ห้ามเบรกเด็ดขาด เพราะถ้ามันเบรก หนึ่งเก้าสองศูนย์ ได้อะ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างแล้วว่า เฮ้ย มันเริ่มจะเชิด ปรับมาเป็นฝั่งเทรนขาขึ้นอีกรอบได้นะ อาจจะเจอ หนึ่ง หนึ่งเก้าหกศูนย์ ใหม่อีกทีก่อนก็ได้ แล้วอาจจะลงอะไรทำนองเนี้ยนะครับ ก็ นี่คือจุดสำคัญสำหรับคนที่ถือ sell อยู่สูงๆนะครับ ส่วนคนที่ถือในตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับ ตรงนี้ต้องเฝ้าระวังอย่างหนัก หนึ่งเก้าศูนย์สามถึงศูนย์ห้า เพราะมันเป็นจุดที่ สำคัญที่สุดอะสำหรับว่ามันจะแบบเบรกคืนได้ไหมอ่าถ้ามันเบรกคืนไม่ได้ก็เดี๋ยวมันจะไหลต่อแน่นอนก็ถือไปนะครับ ส่วน <coughs> คำแนะนำของผมในวันนี้นะครับ เอ่อโซนนี้เป็นโซน buy โซนสุดท้าย ในมุมมองผมนะ เพราะผมไม่ได้ให้คำสำคัญกับโซน หนึ่งแปดแปดสี่ เลยนะครับ ผมกลับมองว่า หนึ่งแปดเก้าห้า ตรงนี้แหละ เป็นโซน buy โซนสุดท้ายก่อนจะเกิด low ใหม่ นะครับ ถ้าเกิด low ใหม่ ผมแนะนำคำเดียวก็คือรอ buy ที่ หนึ่งแปดเจ็ดสี่ เป็นอย่างน้อย เป็นอย่างน้อยนะครับ หนึ่งแปดเจ็ดสี่ เป็นอย่างน้อย ตรงนี้จึงกลายเป็นจุด buy ที่สำคัญนะครับ โซนต่ำ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า กรอบเนี้ยกรอบ ห้า เหรียญตรงเนี้ยเป็นโซน buy ทั้งหมดนะครับ อีกหนึ่งชุด เพราะว่ามันเป็นจุดแนวรับสำคัญในมุมมองผมนะ เข้า buy ได้ stop loss สั้นด้วย อาจจะแค่หลุด หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ก็ต้อง cut แล้วนะครับ เพราะมันอาจจะไหลไปหา แปดสี่ หลุด แปดสี่ ไป แปดสิบ หลุด แปดสิบ ไป เจ็ดห้า ได้ ก็ค่อยไป buy โซน เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม ใหม่นะครับ แต่ถ้าตรงนี้ไม่หลุด ตรงนี้จะกลายเป็นจุดหนึ่งที่ลุ้น หนึ่ง rebound แรงได้ไหม สอง กลับขึ้นไปต่อจากโซนนี้ได้หรือไม่ มันลุ้นได้แบบนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าตรงนี้หลุดเจอกันอีกที low ใหม่แน่ๆครับ อาจจะ หนึ่งแปดเจ็ดสาม เป็นอย่างต่ำ หนึ่งแปดเจ็ดสี่ เป็นอย่างต่ำนะครับ เอ่อ ส่วนถ้า buy มาแล้ว ที พี เนี่ย มันมีอยู่ สอง แนวนะครับ คือ หนึ่งเก้าศูนย์สาม ที่เดิมนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ที่เดิม สอง แนวตรงนี้เป็น เป็นจุด ที พี ระยะใกล้ที่สุดเท่าที่จะเป็นจริงได้นะครับ แต่ถ้าเราสามารถถือต่อได้ก็เรามาดูต้านถัดไป หนึ่งเก้าหนึ่งห้า หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าสองห้า ตรงนี้ว่าจะทะยานขึ้นมาถึงได้หรือไม่นะครับ ส่วนฝั่ง sell ถ้าจะเอาแบบ safe safe นะ เอา safe safe หน่อยนะครับ ถ้าเราลองตี trend line ชันๆแบบนี้ เดี๋ยวถ้าขึ้นมาถึงโซน หนึ่งพันเก้าร้อย บวกบวกอีกนิดนึงอ่ะ อาจจะพันต้านเดิมอะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยสอง หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ตรงเนี้ย โซนนี้จะเป็นโซน sell จุดแรก แต่ต้องมี stop loss ที่สั้น เพราะมันอาจจะลากขึ้นไปได้ อาจจะไปหา สิบ ได้ ถ้าเรา sell หนึ่งพันเก้าร้อยสอง อาจจะต้อง stop loss แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เพราะถ้าเกิดว่ามันเบรกตรงนี้คืนได้ โอกาสที่มันจะไหลอย่างที่บอกไป หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เลยภายในวันนี้ เขาก็ทำได้ เพราะกรอบแค่ สิบ กว่าเหรียญนะมันวิ่งได้นะครับ มันวิ่งได้อยู่แล้ว มันไม่ได้แบบไม่ใช่ปัญหาสำหรับทองคำ เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีนะ แต่นั่นคือโซน sell โซนแรก แต่ถ้าถามว่า sell โซนไหนที่ safe หน่อยสำหรับผมนะ ถ้าจะรอ sell นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ตรงนี้จุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองคือจุด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เท่านั้น ถ้าจะดัก sell นะ แต่ถ้าใคร sell มาแล้วก็ถือไปโดยที่ดู หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เบรกคืน แต่ถ้าใครไม่มีออเดอร์ sell อ่ะ อยากจะ sell ถ้าใจเร็วโดดได้หน่อย เห็น หนึ่งเก้า ใหม่ก็ใส่ก็ได้ไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่งพันเก้าร้อยสิบอีกไม้หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แต่ถ้าเบพวกนี้หมดก็อีกเรื่องนึงเลยนะดังนั้นทุกอย่างต้องมี stop loss ต้องมีวินัยนะครับเข้าแล้วหาจุดยอมหาจุดยอมแล้วหาจุดปิดทำกำไรเหมือนกันถ้า sell แล้ว sell หนึ่งพัน เห็นหนึ่งเก้าปุ๊บ sell ปุ๊บถ้า sell ปุ๊บมันลงจริงก็ต้องมาดูว่าไอ้หนึ่งแปดเก้าห้าตรงนี้จะหลุดไหม ถ้าหลุดถือต่อ หลุดไปแปดสี่อยากกับอยากจะปิดก็ปิดเพราะมันเป็น low เดิมถูกไหมหนึ่งแปดแปดสี่มันเป็น low เดิมข้างล่างตรงนี้ถ้าอยากจะปิดก็ปิดตรงนี้ก็ได้ ถูกไหมครับแต่ถ้าลงแล้วมันไหลต่อก็ถือต่อก็ได้ไปปิดเจ็ดสี่ นะอะไรทำนองนี้ นะครับส่วนแท่งไทยตอนนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า เอ่อ DXY เนี่ยอย่างที่จั่วหัวไว้ว่าพยายามจะทำไฮต่อนะตอนนี้ DXY อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดสองห้าสองหก บาทเนี่ยไหลเรื่อยๆเห็นไหมบาทเนี่ยไหล <coughs> ขออภัยนะครับบาทเนี่ย ไหลเรื่อยๆดังนั้นเนี่ย ต่อให้ spot ลงอะครับแต่แท่งไทยจะลงแรงไม่ได้นะครับสถานเดียวเลยลงแรงไม่ได้ มันมันจะวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละครับ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อย แนวแนวเนี้ยนะครับมันจะลงแรงไม่ได้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันต้องขึ้นเพราะว่า เอ่อพอค่าเงินบาทอ่อนมากๆมันก็จะไปทำให้แท่งไทยต้องขึ้นนะครับยิ่ง spot อย่างที่บอกครับยิ่ง spot ยังอยู่ในโซนเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อย บวกลบเนี่ยมัน มันชัดเจนเลยว่าโอกาสที่จะต้องเล่นสั้นต่อเนื่องอ่ะยังมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้อยู่นะครับแท่งไทยตอนนี้ยังใช้กรอบแนวรับแนวต้านเดิมๆนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แย่สุดคือโซน แย่สุดนะเจ็ดร้อยไม่น่าหลุดนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ด แปดร้อยและแปดร้อยห้าสิบ นะตอนนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะอยู่โซนประมาณแปดร้อยนิดๆแหละนะครับส่วนแนวต้านเดิมเนี่ยก็คือโซนเก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบและก็ สามหมื่นสามพัน นะครับถามว่ายังขึ้นถึงได้ไหมก็ยังถึงได้นะอีกรอบนึงอะนะครับยังถึงได้แต่ว่า อย่างที่บอกครับโซนเนี้ยโซนเจ็ดร้อยขึ้นมาแล้วอ่ะเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยเนี่ยโซนพวกนี้ผมไม่อยากให้เพื่อนๆเล่นเพื่อถือลุ้นมันเหมือนเป็นการถือลุ้นว่ามันจะผ่านไหมไอ้ สามหมื่นสามพัน อ่ะมันไม่ใช่โซนที่เราจะมาถือลุ้นอ่ะมันควรจะต้องเราควรจะต้องมีโซนต่ำๆมาถือลุ้นมากกว่าถูกไหมแต่โอเคเข้าใจได้ว่าบางคนก็ day trade เล่นสั้นเล่นอะไรไปบ้างนะครับซื้อซื้อขายขายไปแล้วปิดไปหมดแล้วแล้วก็มาเล่นเล่นกรอบนี้ดังนั้นกรอบนี้ผมแนะนำว่า เล่นสั้นไว้ก่อน กำไรมัน วิ่งแป๊บเดียวถึงปะล่ะร้อยบาทร้อยกว่าบาทมันวิ่งได้นะครับจากลงไปเจ็ดร้อยขึ้นมาแปดร้อยอย่างเงี้ยมันเล่นสั้นต่อเล็กต่อน้อยไปก่อนนะครับเพราะว่ามันเลยจุดถือมาแล้ว ถามว่าถือตอนนี้สมมุตินะครับถือตอนนี้สามารถขึ้นต่อได้ไหมแรงๆอ่ะทะลุ สามหมื่นสามพัน ไป สามหมื่นสี่พัน อย่างเงี้ย ต้องบอกว่ามันก็สามารถทำได้ แต่เราจะสามารถถือบนความเสี่ยงนี้ได้จริงหรือไม่เราต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่าเราว่าเราทนความผันผวนได้ไหมขึ้นไป สามหมื่นสามพัน ลงมา สามหมื่นสองพัน หกร้อย เจ็ดร้อย แล้วก็ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดแปด อยู่อย่างเงี้ย เราทนกับมันได้ไหมถ้าเราทนได้เราตัดความรำคาญตัดตัดความผันผวนของมันออกไปจากใจเราได้เนี่ย ก็ถือได้ ถือได้ทุกราคาแหละครับทองแท่งอะนะครับเพราะว่าหลังจากนี้อย่างที่บอกมันได้อานิสงส์ของค่าเงินบาทที่จะอ่อนนะครับแต่เพียงแต่ว่า ตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังบาทนิดนึงบทเขาจะอยากแข็งเขาก็แข็งเลยก็มีนะแต่ว่าสุดท้ายก็ยังทรงอ่อนค่าเหมือนเดิมอย่างที่บอกนะครับอ่ะวันนี้เหมือนเดิมนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทั้ง Super Chat Super Thanks Super Sticker รวมถึงทาง คิว อาร์ Code Support ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันตอนไลฟ์สามทุ่มเช่นเคยครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Contrarian Style ของผมด้วยนะครับคลิปพวกนี้ดูได้หมดเลยนะ